สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็พามาดูวิธีการ ให้อาหารปลา อาหารปลานิล อาหารปลานิล อาหารปลานิลหินนะครับ ปลานิลหิน อาหารก็จะเป็นข้าวผสมกะหล่ำใช่ไหมพ่อ ข้าวผสมกะหล่ำ
ข้าวสวยนี่แหละ คลุกให้มันเข้ากันเสร็จเนี่ยมันจะมี
นี่ นี่จับขึ้นมาดิ
เนี่ย มีเม็ดข้าวมั่งอะไรมั่ง
อ่า จะใส่หัวอาหารไหม
ไม่ได้ใส่ ไม่ต้องไม่ต้องมีหัวอาหาร
อืม
เลี้ยงง่าย แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จ แล้วก็ใส่ถุง เพื่อไม่ให้มัน กระจายหนีไปไหน
เราก็จะเอามาใส่กับถุง ถุงผ้าเขียวนะครับ
มีผ้าเขียวเยอะๆก็ไว้เป็นจุดเป็นจุด เอาไว้ที่เดียวเดี๋ยวเขาก็ มากินหมดนั่นแหละ
ถุงผ้าเขียว
ปลานิลเขากินง่าย ปลานิลปลาตะเพียน ชอบจัง ใส่ถุงเสร็จ เดี๋ยวเราก็ เอาไปแขวน แขวนไว้
เราก็จะมีเชือก มัด มัดไว้กับต้นไม้ แล้วก็จะเกาะ เกาะลงไป นี่ มันก็จะไปลอยอยู่
รอสักครู่
เราต้อง เราต้องเรียกไหม
ไม่ต้องเรียก แล้วเขาก็มากันแล้วเริ่มมาแล้ว
นั่นนั่นนั่นมา
ตอนนี้เขาก็กินเพลินไปเลย
มันเป็นปลานิล ไม่ใช่ปลานิลตลาดนะครับปลานิล
ปลานิลตัวเล็ก
ปลานิลตัวเล็กๆ เขาก็จะมาดูดกิน ความกว้างของบ่อนะครับก็จะ ประมาณสิบเมตร คูณสิบเมตร เขาก็จะมาดูดกินตามช่องเล็กๆ ในบ่อนี้จะมีปลา ปลาตะเพียน ปลาสลิด แล้วก็ปลานิลนะครับ เลี้ยงแบบไม่ได้ใช้หัวอาหาร ซูมดูใกล้ๆ ตัวสีดำๆนี่จะเป็นปลา ปลาสลิดใช่ไหม
ใช่
ปลาสลิด สีดำๆ
ตัวสีขาวๆนั่นจะเป็นปลาตะเพียน
พอแดดแรงๆแล้วเราจะมี มีตรงนี้นะครับเป็นตัวปล่อย ปล่อยน้ำบาดาลลงมา เจาะน้ำเข้ามาปล่อย ท่อตัวนี้ เราก็จะปล่อยเพื่อสร้างออกซิเจน ให้ปลา ปลาพวกนี้ มันเป็นปลานิลนี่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  ปลาตะเพียนใช่ไหม
ปลาตะเพียนตัวสีขาว
สีส้มๆอ่ะ
ทับทิม
บอก ก็มีปลาทับทิมด้วยใช่ไหม
มันมีปลาทับทิม ตัวสองตัวพวกนี้มันจะอยู่รวมกันได้เพราะมันเป็นปลากินพืชไม่ใช่ปลากินเนื้อ
อืม
เราจะไปเอาไอ้ปลาพวกปลาดุกปลาช่อนมาใส่ปลาหมอมาใส่เดี๋ยวก็กินเรียบ
เอาปลาช่อนมาปล่อยตัวหนึ่งเป็นไง
ก็เหลือปลาช่อนตัวเดียวนั่น
<laughs> เลือกปลาช่อนตัวเดียว
ปลาทั้งฝูงเนี่ยเอาปลาช่อนมาปล่อยตัวเดียวก็ เวลาเราสูบหรือเรา จะจับก็เหลือปลาช่อนตัวเดียวนั่น
เลือกปลาช่อนตัวเดียว นะครับคนเลี้ยง อันนี้ อันนี้เป็นซากผักบุ้งนะครับไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ต้นผักบุ้ง เราเอา
แม้แต่ผักเอตบชวามาปล่อยยังไม่เหลือซากเลย
เราเอาเอ ผักตบชวามามันก็กินรากนะครับในคลิปที่แล้วจะมี ในคลิปที่แล้วจะมีนะครับที่บอก ให้ดูไป เอามาปล่อยเต็มสระเลย
ใช้แล้วก็หมด
ถึงถึงอาทิตย์ไหม
ไม่ถึง ถ้าปลามันเยอะมันไม่ถึงนะ ไม่มีไม่มีการเจริญเติบโตได้เลยผัก
อืม พวกนี้เอามาปล่อย พันแปดเนาะ เอามาปล่อย ประมาณพันแปด
เดี๋ยวนี้มันทั้งมีทั้งตัวเล็กๆทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่าไม่รู้มันเท่าไหร่แล้ว ไม่รู้ว่ากินอยู่ตรงไหนมั่ง
อืม
มันมีกินทั่ว
พันแปดตอนนี้ก็อยู่ประมาณ
โอ้ปริมาณไม่ได้หรอกเพราะว่ามันมีรุ่นลูกรุ่นอะไรมันเยอะแยะไปหมด
ใช่ไหม ครับ
ลูกมันตัวเล็กๆแต่ก็มองแต่อยู่ขอบขอบ
หาตัวเล็ก
ตัวเล็กๆส่วนมากจะอยู่ทางโน้น ตัวเล็กอยู่ทางนี้ตัวเล็กอยู่ มันไม่กลัวคนหรอกถ้าไปเอาแหทอดมัน โตสุดก็ขนาดนี้แหละ
ๆพวกนี้ พวกนี้กี่กี่ตัวโลพ่อ
โอ้ย
กี่ตัวโลหนึ่ง
อย่างนี้มันเป็นเป็นสิบเลยมั้ง
สิบตัว
มันมันตัวไม่ใหญ่
สิบตัวโลหนึ่ง
นี่ขนาดโตเต็มที่แล้ว ตัวเต็มที่ก็ประมาณขนาดนี้
อืมสามนิ้ว
เพราะมัน มันไม่ใช่ปลานิลใหญ่เหมือนปลานิลตลาดแต่นั่นมันบางทีตัวละโลตัวละสองตัวโลอย่างนี้
พวกนี้ขยายพันธุ์ได้ใช่ไหม
ได้ นี่มันก็ขยายพันธุ์มันเองมันเนี่ย
พวกนี้จะขยายพันธุ์ได้ นี่จะมีปลาทับทิม
ทับทิมนู้นมีเหลือตัวเดียวสามตัวเนี่ยหายไปไหนหมด
เห็น ตอนนี้ก็ปริมาณก็น่าจะ
เยอะอยู่เพราะน้ำมันลึกมันไปทั่ว
ห้าหกพันไหมห้าหกพันตัวไหม
ถึงอ่ะ
ถึงไหมถึงเนาะ
ถึงดิถึงดิ
บ่อ
เพราะมันทอด ออกแต่ละคอกละคอกมันหมูนี้พวกนี้มันเป็นแม่ปลาได้หมดแหละนี่
ใช่ไหม สนใจ ปลานิลหินนะครับก็ติดต่อคอมเมนต์กันเข้ามาได้ แม่พันธุ์
มันจับยากหน่อยเพราะมัน
ปลาพวกนี้จะเป็นปลาที่ขยายพันธุ์ได้นะครับปลานิล
ใครชอบปลานิลเล็กๆมันไม่ใช่ปลานิลใหญ่ๆ
อืม เคยหว่านแหกินไหมกันเนี่ย
เคยวานไม่ได้วานกินนะก็วานเอาไป
หว่านเอาไป
ไปปล่อย
ไปปล่อย
แต่ทีเนี้ย
อ๋อ
วานทีหนึ่งถ้าไม่ถูกแล้วทีหลังก็ไม่ต้องคุยกันเลย
ไม่ได้เลย
ไม่มาให้เห็นเลย
ไม่มาให้เห็นเลย
ได้ยินเสียงทอดแหตูมลงไปนี่ จบกัน ได้คือได้ทีเดียวไป
อืม ฝั่งนู้นก็มีนะครับฝั่งขอบขอบฝั่งนู้น มีอีก มันกระจายอยู่มัน บ่อค่อนข้างแคบเนาะ
แคบ
แคบไหม
แคบ
แคบนะสำหรับปริมาณปลา
จริงๆเลี้ยงปลาพวกนี้ก็ไม่ต้องการน้ำลึก แต่ทีนี้ว่าเรา ไม่ได้ เจาะจงว่าจะ เลี้ยงปลาโดยเฉพาะ อาศัยเก็บน้ำ ก็เลยผลพลอยได้ก็เลี้ยงปลาไป เพื่อไม่ให้เสียประโยชน์
เลี้ยงปลาแต่ไม่กล้ากินปลา กินปลาตัวเองไม่กินนี่ตัวนี้ก็จะมี
ไม่ค่อยชอบ
เราเลี้ยงไว้สวยงามนะครับปลาพวกนี้ นี่จะมีตัวใหญ่ก็มี นั่นนะเห็นตัวใหญ่แล้ว ส่วนมากจะเป็นปลากินพืชนะครับเหมือนที่บอกไป ถ้าเอาปลาช่อน หรือปลาดุกปลาหมออะไรพวกนี้ มาใส่นี่ไม่เหลือ ไม่ได้ขยายพันธุ์ต่อ นี่ เขาก็จะมาดูดจับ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 กิน ก็คลิปนี้ก็อัปเดตกันเท่านี้นะครับ สำหรับปลา ฟังเสียง เดี๋ยวคลิปหน้าพาไปดูอะไรอีกก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ